Hi สวัสดีค่ะ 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 อรุณสวัสดิ์นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เช้านี้ที่มิวนิกนะคะ ดิฉันไตเติ้ลปิ่นปินัทสวัสดิ์นวชัยนะคะ วันนี้เราก็มาคุยกันนะคะเอ่อวันนี้เราจะมารีวิวเอ่อ Donut เยอรมันค่ะคุณผู้ชม เยอะ Donut เยอรมันใช่ปะคือเขาจะมีคำเรียก คือเขาจะเรียกว่าเป็นเอ่อ Berliner คือแบบ Berliner ก็คือเป็นเบอร์ลินนั่นแหละ แต่ว่าคือมันเป็นขนม เรื่องประวัติเนี้ย อันนี้ครูไม่ทราบที่แท้จริงว่าคืออะไร แต่ครูเดาว่าน่าจะมีต้นตอมาจากเบอร์ลิน และคิดว่าต้นตอมาจากเจมมาแล้ว เจมเป็นไงบ้างเราไม่ได้มาไลฟ์หลายวัน อือฮะ ตื่นเต้นวันนี้เราจะมารีวิว อ่า อันนี้ให้ดู งั้นเราเริ่มเลยนะเออมี มี มีคุณผู้ชมดูแล้ว แล้วก็ อือฮะโชว์เลยแล้วกันนะคะ อันนี้นะคะ อ่าคำว่าแบบ Backstube ก็เป็นว่าแบบ Bäckerei ก็เป็นว่าแบบเบเกอรี่ได้นั่นเอง โอเคปะ L A N G เนาะอ่านว่าแบบลาง ภาษาเยอรมันอะตัว A ภาษา คือตัว A อ่ะจะอ่านว่าเป็นตัว R ก็คือเป็นสระ R วันนี้เดี๋ยวเราจะรีวิวตัวนี้ให้ดู พร้อมปะพร้อมปะ พร้อมปะคือวันนี้มันค่อนข้าง เออ มัน มันหนาวอะคือแบบบรรยากาศอากาศมันแบบ เดี๋ยวเราให้ทุกคนดูอากาศก่อน ว่าอากาศมันเป็นประมาณแบบ เออเฮอมันเป็นเบเกอรี่ของท้องถิ่น เป็นเบเกอรี่ของท้องถิ่นเจมเออฮะมันไม่ได้มียี่ห้อแบบ Dunkin' Donuts Mister Donut ที่นี่คือแบบทุกร้าน Dunkin' Donuts คือไม่ได้ดังมาก แต่ก็ถ้าเราเจอเมื่อไหร่อ่ะ เราก็วิ่งรีบวิ่งเข้าไปซื้อกินนะ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเหมือนอยู่กรุงเทพเดียว <laughs> ก็คิดถึงบ้านอะเนาะทำไม่ได้นะคะ homesick นะฮะแต่ว่านะต้อง ผ่านไปได้ โอเค นี่เดี๋ยวเราให้ดู พอยมันอะคือเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีแค่แบบแบบเดียวด้วยนะ ไม่มีหลายแบบ ไม่มี ถ้าพูดว่าแบบ Donut คือ Berliner หรือว่า Kampen ที่เยอรมันอ่ะ ก็จะเป็นแค่แบบนี้ ไม่มีแบบอื่น ไม่มีแบบเป็นวงวงแล้วก็แบบเป็นลาดเป็นเม็ดถั่ว หรือว่าเป็นมะพร้าวอะไรเงี้ยนะไม่มี มีแค่ที่ Dunkin' Donuts เท่านั้น Dunkin' Donuts ก็อยู่ตามเมืองใหญ่ๆ อย่างเช่นแฟรงก์เฟิร์ต มิวนิก ฮัมบวร์ก เบอร์ลิน อะไรเงี้ย โคโลน เมืองใหญ่ๆ ก็จะมี Dunkin' Donuts เมืองเล็กๆ ก็จะไม่มีหรอก ก็แต่ว่าเบเกอรี่ทั่วไปท้องถิ่นเนี่ยเขาก็อยู่ของเขาได้อยู่แล้ว วันนี้จะรีวิวให้กินให้ดูเลยนะ คือประเด็นเวลาการกินเนี่ย เราควรจะเริ่มกินจากตรงนี้ เพราะว่าถ้ากินตรงขอบๆอ่ะ มันอาจจะบีบแล้วไส้มันจะทะลักได้ โอเคปะเดี๋ยวเราจะกินให้ดูว่าข้างในมันเป็นยังไงนะ อันนี้รายการแบบ <laughs> อะไรคะ เหมือนมิ้นไอโรมาโลเลยอะ อืม มันออกจะเปื้อนเปื้อนหน่อยนะ เพราะว่า มันเป็นไอซิ่งตรงเนี้ย สายมาก อืม อืม ข้างในมันก็เป็นไส้ นะฮะ โอเคปะ Coming up next แล้ว อีกสิบนาทีเราจะไลฟ์เรื่องอะไร เราจะไลฟ์ตัวนี้ให้ดู อ่าฮะ อันนี้คือแบบขายดีมากเลยนะ ถ้าเปิดแบบ ลองคลิก search เข้าไปใน Google รสบลูเบอร์รี่หรอ ใช่ อือฮึทำไมเจมรู้วะ เหมือนดังกิน อืม แล้วเยอรมันมีแค่ มีแค่รสนี้เท่านั้นนะ คือแบบมีแค่สไตล์เนี้ยแบบสอดไส้ เป็นแบบโรยข้างบนอะไรอย่างเงี้ยไม่มีหรอก อือหือ อาหารเช้าแบบ อื้อหือ ร่างกายต้องการน้ำตาล แต่ชิ้นใหญ่มาก เออจริงเจมส์ชิ้นใหญ่มาก ชิ้นมันใหญ่มาก สามชิ้นประมาณห้ายูโร เราจะรีวิวอะไร อือหือ เดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วเราจะรีวิวตัวนี้ ทุกคนอย่าตกใจกับชื่อรายการนะ คือเราเปิดรายการเนี่ย เปิดรายการใหม่ทุกๆสองวัน อย่างนี้ก็ได้เหรอ เปิดรายการใหม่ทุกๆสองวัน เออ เราเป็นคนครีเอทีฟมากเลยอะ หัวก็แบบอยากจะคิดชื่อเรื่องรายการใหม่ตลอดเวลา โอ้โห รายการนี้ รายการนี้ มีรายการอยากออกนอก แต่ว่าตอนนี้รายการอยากออกนอกเราต้อง เราต้องพักการ on air ไปสักครู่หนึ่ง เพราะว่า เราไม่สามารถออกนอกได้ แต่ว่าเราก็จะมีรายการอะไรคะ เช้านี้ที่มิวนิกอย่างนี้เป็นต้น แต่ว่าขออภัย คือตั้งชื่อเป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่ามิวนิกเป็นเมืองที่เรารัก อือฮะ ฉันรักมิวนิก เพราะมิวนิกมีคนที่ฉันรัก <laughs> โอเคไหม <laughs> มีคนมาแซวแล้วเราก็ เออจริงอ่ะ ทำไมเขารู้ว่า <laughs> ทำไมเขารู้ว่ามิวนิกมีคนที่เรารัก อือฮะ ใช่แล้ว ใช่แล้ว อือหือ มีคนสำคัญของเราอยู่นะคะ ก็ เดี๋ยวเรามานะ เดี๋ยวเรามานะ เดี๋ยวเรามานะเจมส์ ขอจัดการให้หมดก่อน <laughs> <laughs> หรือว่าจะนั่งกินเป็นเพื่อนเรา หาอะไรมากินนะ เดี๋ยวจะหิวนะ อือหือ คือแบบไส้มันเยอะมากเลยอ่ะ มันเยอะจนมันทะลักแบบ เราถึงแนะนำว่า ต้องกินจากมุมที่เขา ว้ายหก เอาละไหมล่ะ เอาละไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ <laughs> กระแดะมาก เป็นไงอะ <laughs> ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะคะ เราเราจะเป็นต้อง <laughs> เราจะเป็นต้องเลียนิดนึง อืม โอเคอะช่วยได้ละ ดูสิ สวยงาม อือหือไม่หกอ่ะฮะ อือหือ เมื่อวานอ่ะ ฝนมันตก เราก็เลยไม่ได้มาไลฟ์ เราชอบไลฟ์อยู่ข้างนอกบ้านมันแบบมันสดชื่นดิ มันแบบแสงแดด ชอบมาไลฟ์ประมาณแบบ สิบเอ็ดโมงเที่ยงของประเทศเยอรมันเนาะ เมืองไทยก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ บวกห้า ก็เกือบห้าโมงเย็นประมาณนั้น เออชิ้นใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมานะคะ coming up next on this one นะคะ เราจะมารีวิวผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้ดู มันคืออะไร มันขายดีมากเลยนะ บอกให้ก่อน keyword คือแก้ฝ้า เขาเอาไปบวกราคากันเมืองไทยแบบบวกเยอะมากเลยนะ เพราะว่าด้วยความที่ว่ามันหิ้วไปยาก แบบมัน มันใช้ดีจริงๆ โอเคปะโอเคไหมโอเคไหม coming up next นะคะ ทุกคนนะคะ